ข่าวดีแชร์ได้
วงดนตรีเพื่อน้องหมาจรจัด ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์จากผู้ใช้ TikTok ชื่อโอลิเวียพาไป 26 ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเห็นแล้วชื่นใจเป็นคนที่รักน้องหมาโดยเจ้าของคลิปได้เล่าให้ฟังว่า
มากำลังเดินหาของกินที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มก็เจอพี่ๆวงดนตรีการกุศลเพื่อน้องหมาจรจัด พี่เขามาร้องเพลงแล้วก็ขายสินค้าเพื่อเอากำไรทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย ไปเลี้ยงดูน้องหมาจรจัดหมามีก็เลยเหมาหมดร้านเลย ตัวเนี้ยเป็นผ้าพันคอของน้องหมาน้องแมวนะ เอามาเพื่อแถมให้กับลูกค้าที่สั่งของร้านโอลิเวียละกัน ระหว่างที่นั่งนับผ้าพันคอพี่เขาก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง เอาจริงเราฟังแล้วรู้สึกประทับใจมากเลยอะพี่เขาไปเจอหมาจรหมาป่วยที่ไหนก็เก็บมาเลี้ยงมารักษา ก็เลยคุยกันว่าครั้งหน้าจะเอาอาหารกับยารักษาโรคมาให้ เนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาแกะผ้าพันคอดู เอาจริงก็ใช้งานง่ายนะมีตัวคลิปล็อกให้เลย ไว้แจกให้เพื่อนๆแล้วกันนะ
ถ้าใครสนใจแวะมาอุดหนุนพี่ๆเขาได้ที่ตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มบางใหญ่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น